เอากินบ่ มีบ่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
เอาอยู่บ่ข้าว
บ่ บ่ อมมันคือขึ้นอีก
อมให้มันอ่อน อมให้มันอ่อน อมให้มันอ่อนจังกินค่ะ เอากินไหม แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องโอ๋เอ๋ Channel นะคะ มื้อนี้เฮาก็มีนี่ค่ะ หนังค่ะ หนัง หนัง เฮาจะจี่หนังค่ะมื้อนี้ แบบว่าบรรยากาศมันเย็นๆ ช่วงนี้มันจะเป็นอากาศเย็นๆ หนาวๆ นะคะ เฮาก็ได้หนังมาค่ะ นี่ค่ะ เอ้ย เฮาเบิ่งจี่แบบ จี่ขี้กินเบิ่งเลยนี่ แบบ เบิ่งนะ บรรยากาศมื้อนี้ได้แฮงค่ะ มันเป็นอากาศแบบเย็นๆ เย็นๆ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาคือเก่านี่แหละค่ะ ติดตามตอนต่อไป <laughs> เดี๋ยวจะไปจี่ให้เบิ่งเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะค่ะ ไปเลยค่ะ
ที่เห็นดำๆ อยู่นี่ล่ะ ขาว โอ้ ให้ตาเป็นคนทับ
พ่อใหญ่ทุบเด้อ โอ้ย
ตาได้เป็นคน
ไอ้มือเจ้าของแล้ว ตีดีๆ นะ ตีใส่หน้าผากตัวเองนะ
นั่นดิ
โอ้ย เลือดนอนเลย เอาชิมเบิ่งล่ะ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง ชิมก่อน
อ๋อ ควร
เอาชิมก่อน ชิมนี่ล่ะ เอ้ย แซ่บ แซ่บอยู่บ่ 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 เอาเขานี่ สหมงคลฟิล์ม เอาอะไรอยู่ อันปั๊บ เอาอยู่บ่ แซ่บ เอาอยู่บ่ โอ้ย มันอ่อน โอ้ย มันอ่อน โอ้ย มันอ่อน แล้วสิอยากบ่ แล้วสิ กินไหมแซ่บอยู่บ่ อากาศเย็นๆเนาะอากาศเย็นๆเนาะมื้อนี้หนาวๆเย็นๆ จีใหม่ๆ โอ้ทุบมันจะอ่อนๆนี่ค่ะ มาเลยค่ะกินนำกันเนี่ยค่ะ จี่หนัง นี่เขาดูบอกแม่มันก็จะเป็นจังสีขาวๆมันจะ แซ่บๆไว้ค่ะ แซ่บๆค่ะมาค่ะมากินนำกัน ซึ่งอ่ะ ตัวจีดอก มันก็จีให้มันใหม่ๆ ใหม่ๆแล้วก็ทุบค่ะ แซ่บค่ะแซ่บแบบค่ะก็กล้องเนี่ย ครับ ค่ะบี้เยอะ ค่ะมาได้อค่ะกินจี่หนังนำกัน กินเลยเนี่ยค่ะอยู่หน้าให้เดี๋ยว ต้องร่มกับพัดวีวีมามันจะเป็นอากาศแบบเย็นๆ กินกับข้าวเหนียว แซ่บค่ะ
แซ่บอร่อย
แซ่บอร่อยเลยเนี่ยเนาะ ก็บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาล่ะค่ะกินง่ายๆ หนัง จี่หนังกิน ถ้ายังสงสัยก็ถูกไปก่อนเหรอกำลังหยาบ กำลังยำหยาบ ยำได้เรื่อยเนี่ย มันจะควนอยู่เลยค่ะ แซ่บ แซ่บบักคักเลยค่ะ <laughs> ควน หิว หิวเลย หิวหัวเลย แต่ว่ามันสูตรนี่ยังกันเลย แซ่บๆเหมือนกันค่ะจี่หนังค่ะ จี่หนัง
ตัวนี้บ่เฮ็ด
ให้ผู้ใหญ่เป็นคนทุบให้กิน แล้วเดี๋ยวของจีสิบ่เหลือหยังสิใหม่บ่เหลือ แซ่บๆเหมือนกันนะคะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ มาเลยพี่น้อง กินจี่หนังค่ะจี่หนัง ก็บรรยากาศ ร่มเย็นๆ เหมือนจะหนาว ฮะ หมาก็อยากเข้ากล่องนำ แซ่บแซ่บบักคักเลยค่ะ ไม่ได้กินโดน ไม่ได้กินจี่หนังโดน ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลี คือพ่อใหญ่ก็รอตัวเนาะ พอมาจะเป็นแข็งสิหมู แซ่บๆค่ะ อะไรอ่ะ
เออ
จริงหรือเปล่าบ้องคืออะไรค่ะเอาจะวัน
สวัสดีค่ะหนูอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไออุ่นค่ะ ไออุ่น อาบน้ำเพื่อได้แล้ว อมไปก่อนเด้ออ่ะ อม อมหน่อยให้มันอ่อน อาบน้ำผึ่งแล้วเด้อค่ะอากาศมันก็เย็นๆแล้วหนาวเนาะอยู่หน้าเลยค่ะ มาทางกี่มาขวนมันใส่หมูมาทางกี่มาทางเออ
มันก็ควรมันคือเก่า
เออนั่นล่ะมันจึงบ่ถึงหนูแห้งไง อ๋อ อย่ายำหรอบ่ หรืออมอยู่ ยำได้อยู่บ่บอกพี่น้องเพิ่นบ้างยำได้อยู่บ่
หนูบ่ได้
ยำบ่ได้ มันแข็งบ่ มันแข็ง แต่ว่าแซ่บอยู่
บอก
แซ่บบ่
มันขม
ยำมันขมมาจ้ะ
คนบ่
หนูบ่เคยกินเลย แซ่บ
แม่ขี้สิ
ครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกเหรอกินหนังจีเนี่ย ครั้งแรกบ่ เป็นกินครั้งแรกค่ะร้านสาว
มันคือมีแต่ขน
ตัวนี้แต่ตัวนี้ห้าไปจีมันเนี่ย ห้าไปจี
นี่ทุบทุบ
ลูกแม่
จีหนังจึงจะเบิดเขาเบิดติวค่ะ เขากินจีหนังเขาบ่เบิดติวบ่แม่นกินจีหนังเนี่ย เพราะพ่อใหญ่เนาะ
กินหอยขอย่าง
กินหอยเขาย่างกินจีหนังเขาเบิดติบว่าซ่าน จบจำก่อนค่ะพี่น้อง เอาอีกไหม
มันยังไม่ทันได้
<laughs> ยังไม่ไหนร้านสาวอ่ะ เนาะ โอ้ยแต่เป็นยังค่ะ
เอ๋คือหยำได้
ยำได้แล้ว เฮ้ยเป็นผู้ใหญ่แล้วไปกินแล้ว
ตะบกหยำได้
ต้องกินยำได้ไปอีกหรือเปล่า
แล้วเอ๋บอก
กินข้าวแล้วเนาะ
เอ๋บอก
เอาข้าวด้วยนะ บอก กินข้าวเบิดติ๊บนึงเขายังยำหนัง
แต่แบบว่า
ได้จังเลย
เขายำเขาบ่ได้
<laughs>
น้อยเขาย่าง
ฮะ
เขาวัด
เขาทำไมเขาก็แข็งเหรอ เขาก็แข็งเนื้อก็แข็ง โอ้หนังก็แม่เอาผิดหนังก็แข็ง
เอ๊ะเอ๊ะ เอาคือแข็งแท้
ข้าวกินจ้ะ ไม่เป็นหรอกว่าจะกินอมอย่างเดียว เหลืออมอ่ะ แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะแซ่บพี่เยอะ จี่หนัง นะคะ ค่ะกันจะมีคนมากินกัน แบบว่าจี่หนังนี่มันกินแห้งเลยค่ะก็จะมี คนก็คือกินมาแต่ไกลก็จะอยากกินน้ำ ครับ
ของคือแข็งค่ะ
<laughs> เขาก็เดี๋ยวอุ่น
คนย่างไกล
ใครแม่งเขาหัวนี่เบิดเดาเบิดกล่องแล้ว
คนไกลทาง ไปนอกจีหนังหน่อย
เออ
อ้าว เบิ่งเองว่ะ
เบิ่งค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ
เอ๊ะ จำไม่ทันได้
มันไม่ทำเลยอะผมไปหาข้าว เนาะ กินเบิ่งก่อน นะคะ นี่เหรอไม่คนนี้เหรอเดี๋ยวสองจานเกินเอาอย่างนี้บ่
เออ
นึกว่าให้เนี่ย
อืมยำเมื่อ
ระวังถึงไฟเลย
เออ
นะคะ
มาถึงไฟมัน
จี่หนัง อร่อย <laughs> แซ่บคักเขา ยำบัวด้วยแล้ว เขานะ เขานะเขาไม่คือเขาไงนี่เหรอ ก้อนจี่หนังนี้เหรอแต่ว่าเรายังไม่อิ่ม มันเป็นแบบ มันจะเป็นมันๆ เป็นมันๆ เบิ่ง แซ่บบักคักเลยค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่
เอ๊ะ ยำซอยหนู
น้องพิมพ์ตัวกันยำเมื่อไหร่ ร้านยำอะไรวะเอายำซอยแน่ฟัง ค่ะ กินเขาเรื่องจะเบิดเก็บ <laughs> แซ่บไป เบิดไปสองหมัดค่ะ ข้าวซื้อมาหกหมัด เนี่ย <laughs> แล้วเลย
เอาใหม่เชีย
เออก็ต้องไปเคลียร์หรอกเดี๋ยวเลยเก็บไป ค่ะ บรรยากาศแบบตอนเย็นๆ ไม่หลังสินะคะ ของจี่หนัง คักขนาดค่ะ เนี่ยบรรยากาศบ้านเฮาเนาะค่ะ ไม่เห็นค่ะ แบบข้าวเหนียวเลยค่ะ ใส่ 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 ขอบคุณนะ บรรยากาศยังไงเนี่ย ฝน มื้อก่อนนี่เนาะ ฝนตก ฝนตก แล้วก็หนาว หนาว อยู่บ้านจน 17 องศาค่ะ หนาวเนี่ย แล้วไปเรียนค่ะ จ้ะ ข้าวเหนียวไทยเลย ลองแบบแซ่บๆ เลยค่ะ อิ่มแล้วค่ะ เนี่ยก็อิ่มแล้ว มันน่าลองกินเยอะหรอก ค่ะ เหลือทำนี่แหละค่ะ อิ่มแฮงค่ะ เบิด เขาเกือบเบิดติ๊บค่ะ มื้อนี้โอเอก็ขอฝากช่องโอเอ Channel นี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ มื้อนี้โอเอก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ล่ะ ค่ะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ